สวัสดีค่ะ วันนี้จอมพลฟาร์มก็มานำเสนอบอนไทยด่างที่มีชื่อในประเทศไทยนะคะ ต้นนี้ได้รับ ใบรับรอง พันธุ์พืชจากกรมวิชาการเกษตรด้วยนะคะ ซึ่งเป็นใบแรกและใบเดียวของบอนไทยด่างแห่งประเทศไทยนะคะ ต้นนี้นะคะชื่อว่าอันดามันคัลเลอร์ฟูลค่ะ ลักษณะโดดเด่นคือให้สีสัน สีชมพู ที่ชัดเจนเด่น สีฟ้า สีเขียว สีเหลือง สีน้ำตาล นะคะ ให้สีที่หลากหลาย และสีสันที่เด่นชัดนะคะ นี่เป็นต้นแม่พันธุ์นะคะ หลังก้านใบ ม่วงอมแดงนะคะ สนใจศึกษาเพิ่มเติม ให้ทักมาที่เพจจอมพลฟาร์มได้เลยนะคะ ให้สีสันที่สวยงามงดงามมากๆนะคะ ทาง YouTube เรายังไม่ค่อยได้ลงกันนะคะ วันนี้เป็นคลิปแรกของเรานะคะ เพื่อแนะนำอันดามันคัลเลอร์ฟูลนะคะ มี ไซส์ ลูกๆและไซส์ขนาดแม่พันธุ์จำหน่ายด้วยนะคะ น้องๆเขา ปลายละ ลูกๆเขาเริ่มต้นที่ ราคา 10,000 ขึ้นไปค่ะ ไม่จำหน่ายข้อไหลนะคะ และทุกท่านที่ขายต้องมีโลโก้ number ด้วยนะคะ ทุกฟาร์มนะคะที่รับไป ก็ต้องมีโลโก้ number ในการซื้อขายด้วยทุกฟาร์มนะคะ นี่อีกต้นหนึ่งค่ะ อันดามันคัลเลอร์ฟูลไม่ใช่ให้แค่สีสัน ในรูปนี้เท่านั้นนะคะ ยังมีความด่างที่หลากหลาย เช่น นี่ลูกอีกต้นหนึ่ง จะมีสีขาวแล้วก็สีเหลืองได้ด้วยนะคะ นี่คือความมหัศจรรย์ของเขาเลยนะคะ ถึงแม่จะมีชมพู แต่ลูกเขาจะไปได้หลากหลายสีสันจริงๆค่ะ นี่ค่ะ ลูกเขาก็เป็นอีกสีหนึ่งเห็นไหมคะ ว่าจะเป็นสีเหลืองก็มีค่ะ คือนี่คือความมหัศจรรย์ของเขานะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในโรงเรือนนะคะ จะมีสีอะไรบ้างของอันดามันคัลเลอร์ฟูลนะคะ ค่ะ มีแม่อีกต้นหนึ่งนะคะ ดูความ สวยของเขา ถ้าด่างเยอะนะคะ แนะนำให้ปลูกภายใต้สแลนนะคะ แดด 50-50 นะคะ แสง นี่ก็คือแม่พันธุ์อีกต้นหนึ่งนะคะ มาดูลูกๆเขานะคะ มีสีอะไรบ้าง นี่ลูกของอันดามันนะคะ เห็นไหมว่าเขาจะให้ทั้งสีเหลือง สีครีมอมชมพู หลากสีสันจริงๆเลยค่ะ มาดูกันอีก นี่ค่ะ นี่ก็ลูกเขานะคะ ต้นนี้ ราคา 25,000 ค่ะ ลายนี้ซึ่งออกมาเป็นลายใหม่มาก สีค่อนข้างจะแปลกนะคะ นี่ค่ะ สวยจริงๆเลยค่ะ มาอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่คือลูกๆเขานะคะ ต้นนี้ 30,000 นะคะ นี่มาอีกสีหนึ่งค่ะ คือซื้อเขา คัลเลอร์ฟูลแล้วก็สามารถไปลุ้นรุ่นลูกว่าจะออกได้สีอะไรบ้างเลยนะคะ แล้วก็มาดูปลายของอีกต้นหนึ่ง ฮาร์ปชมพู นะคะ นี่คืออันดามันคัลเลอร์ฟูลนะคะ ให้ฝากติดตามในเพจจอมพลฟาร์ม หรือเฟซคุณจีรพัฒน์นะคะ ช่างพรเพ็งหลิง หรือเฟซ วัธิดาปุ้ยเตราชูสงฆ์ได้นะคะ เป็นเจ้าของกิจการและก็เจ้าของชื่อพันธุ์พืชชนิดนี้นะคะ ความสวยงามและความหลากหลาย ยนตายนใจ มากๆจริงๆค่ะ ติดตามใน คลิปต่อๆไปกันนะคะ สวัสดีค่ะ